แล้วก็ฝากชีวิตของเราเนี่ยนะครับไปอยู่กับค่ายมือถือที่ได้รับการประมูลดูเหมือนว่ากสทช.จะมุ่งเน้นเรื่องรายได้
ครับ ครับ
คลื่นความถี่เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับสิ่งที่ต้องเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนคือมันมีประสิทธิภาพและราคาก็ต้องถูก
อืม
ยิ่งยุคนี้เป็นยุคที่เราใช้มือถือใช้อินเทอร์เน็ตกันมากขึ้นแล้วก็ฝากชีวิตของเราเนี่ยนะครับไปอยู่กับค่ายมือถือที่ได้รับการประมูลไปด้านกสทช.ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐเป็นองค์กรอิสระเนี่ยนะก็ต้องมีหน้าที่ประมูลคลื่นอย่างไรให้ได้ผู้ประกอบการที่จะสามารถประกอบการให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนทั้งในแง่ของมือถืออินเทอร์เน็ตนะครับที่มีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
แล้วก็ราคาย่อมเยานะครับไม่มีการได้กำไรจนเกินควรแต่เท่าที่ผ่านมานะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของประชาชนดูเหมือนว่ากสทช.จะมุ่งเน้นเรื่องรายได้เรื่องของราคาขณะที่ประสิทธิภาพหรือคุณภาพนะครับของการให้บริการดูจะเป็นเรื่องรองคืออันนี้เราพลาดไปว่าเป้าหมายในการที่จะประมูลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเงินไม่ต้องการไม่ใช่เรื่องของการเอาเงินเข้า
อืม
เข้ารัฐแล้วจริงๆถามว่าเงินเข้ารัฐเนี่ยเข้าจริงสักแค่ไหนเพราะระบบของกสทช.เนี่ยรายได้ของเขาเนี่ยเห็นไหมเขาก็ไปทำอะไรเขาเองได้อย่างเช่นตึกที่ป่านนี้ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยราคาเข้าใจว่าแพงกว่าตึกสตงซะอีกเพราะ สองพันหกร้อย ล้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่าประมูลได้เงินมากแล้วจะมาตกสู่ประชาชนไม่ตกสู่ใครมันก็ไม่แน่ใจถ้าหากว่ามันมีความสงสัยว่าการประมูลนี้มันมุ่งเอาประชาชนเป็นที่ตั้งมากน้อยแค่ไหนเนี่ยหลักมันเป็นแบบนี้นะ
อืม ๆ ๆ ครับ